ของราชบุตรขวัญชัย
ตั้งแต่เรากลับประพาสป่า
กิริยาท่าทาง
เจ้าพี่ขวัญชัย แปลกไปเหลือเกิน
หาได้เหมือนคนเก่าไม่
วันเอาแต่ดื่มน้ำจันทร์
ไม่ไหวแล้ว ผ่านไปหลายเดือนแล้วยังไม่ได้เลย เพชรลาจ้า
มาอีกแล้ว
เพชรลา
เจ้าพี่ มาที่ตำหนักหม่อมฉัน มีสิ่งใดเดี๋ยวเพคะ
ก็จะมีอะไรเรา พี่ก็จะมาบอกรักบอกเลิฟน้องเพชรลาของพี่ไง
เจ้าพี่เมามากแล้ว
อย่ามาว่าพี่เมานะพี่เมาตรงไหนเนี่ยพี่แค่ไม่เหมือนเดิม
วันนี้เจ้าพี่ดื่มน้ำจันมา คงจะได้เจรจากันไม่รู้ความเจ้าพี่กลับไปเถิดเพคะ
เอาละเอาละไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเพชรลารู้ไหมว่าพี่เนี่ยนะ อยู่ที่เมืองมาตั้งหลายเดือนแล้ว แล้วไหนอ่ะบอกว่าจะแต่งงานยังไม่แต่งสักทีเลย ยังไงวันนี้ พี่ จะยัดเยียดความเป็นผัวให้เพชรลาเลย
เจ้าพี่ ทำไมพูดจาเช่นนี้เพคะ
แม่เอ๋ยแม่คุณนี่คนหรือว่านางฟ้าได้พบสบตาบอกว่ารักเธอ
อย่าทำแบบนี้เพคะ
โทษนะทำที่บ้านคุณนั้นอยู่ที่ไหนซอยนี้ซอยใดซอยไหนก็ขอไปส่ง
เจ้าพี่ เจ้าพี่
ซอยภาวนาซอยโชคชัยสี่ซอยมั่งมีหรือว่าซอยสุดใจ
เจ้าพี่
ซอยตรงสีลมหรือว่าซอยตรงเอกมัยคุณอยู่ซอยไหนบอกที
อย่าเพคะ
ผมกลัวว่ามันจะเหงา อยู่คนเดียวมันแสนเปลี่ยวใจ ไปอยู่ซอยเดียวกับผมได้ไหม
เจ้าพี่
รับประกันว่าคุณต้องจับซอยที่ไหนซอย
เจ้าพี่
ก็ไปสุดซอยที่จะซอยจิ๊ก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  จิ๊กจิ๊กจิ๊กใจก็ไปสุดซอยรับประกันว่าคุณต้องลืมทุกซอย
ไม่อยู่ที่ซอย
ตายแล้วใช่ไหม
โอ้ย
ช่วยด้วย ใครก็ได้
เห็นไหม
ช่วยเพชรราด้วย
มา
วันนี้นีโน่เปลี่ยนไปแล้วครับ
เอาเร็ว